สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามกคหกห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ เข้าหนึ่งนอยนะครับ เก้าสี่เข้าบนพิเศษนะครับ เก้าสี่ออกบนพิเศษนะครับ เข้าไปหนึ่งนอยนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับ เรามาดู หวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรง ไปกลับ ไปกลับบนล่างนะครับผม ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ เป็นนอยละสองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผมมาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับเจ็ดแปด แปดเจ็ด หนึ่งสอง สองหนึ่ง เด่นแปดวิ่งหนึ่ง ดูที่นอยปกตินะครับ
เออพี่โจ บอกว่าได้หรือยังอะว่าทำไมถึงไม่อยากให้ว่าเจอพี่วัด
นอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมีแปดสี่ สี่แปด
ไว้พี่โจพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาเล่าให้ว่าฟัง
แปดเจ็ด เจ็ดแปด เด่นเจ็ดวิ่งแปด ดูที่นอย วี ไอ พี นะครับ นอย วี ไอ พี ก็จะมีศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หกแปด แปด แปดหก เด่นศูนย์วิ่งแปด ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ